สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อ อ่ะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ลงสายด่วนรัฐบาลไทยไปแล้วท่านผู้ชม แล้วก็แนวทางเลขความฝัน แอดมินหนูน้อยลงไปครบแล้วเด้อค่ะเด้อ อ่ะ จังใดก็ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านสำหรับรัฐบาลไทยท่านผู้ชม ซื้อรัฐบาลไทยแล้ว มาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะคะเนาะ บางท่านก็ว่ารัฐบาลไทยซื้อยากยาก แอดมินหนูน้อยซื้อตัวใดก็มีแต่อั้นกับอั้น แม่นเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยมีแต่อั้นกับอั้นท่านผู้ชม บางคนเพิ่นก็มักเล่นหวยหุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นหวยหุ้นรายวัน ฮานอย ลาวไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ท่านใดที่บ่มักรัฐบาลไทยก็มาแทงหวยหุ้นท่านผู้ชม หวยหุ้นฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่แทงหวยหุ้นเนาะค่ะเนาะ บ่ทันเข้ากลุ่ม สนใจเข้ากลุ่มไลน์ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มทัก ID ไลน์ แอด ID ไลน์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ แอด ID ไลน์ NOO1599 นะคะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ก็แตกสามรอบนะคะเนาะ แตกสามรอบท่านผู้ชม จับคู่แตกไปทั้งสามรอบ กาชาดเข้าไปที่เด่น 8 เนาะท่านผู้ชม เข้าไปสายรูด เมื่อวานเด่น 7 กับ 8 มาครบทั้งสองตัวเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นเมื่อวานนี้มาครบทั้งสองตัวท่านผู้ชม เด่น 7 กับ 8 วิ่ง 8 รูด 8 รอบกาชาดได้แต่สายรูดเด้อค่ะเด้อ พิเศษเข้าไปที่ 50 05 ตัวกลับเจาะแตกนะคะ เจาะแตกท่านผู้ชม ปกติ 376 76 ตรงๆ VIP 17 71 ตัวกลับ เมื่อวานนี้เจาะแตก 05 คู่เดียวเด้อค่ะเด้อ นอกนั้นเข้าใน 15 คู่วินท่านผู้ชม อ่ะ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ก็แตกทั้งสามรอบนะคะเนาะ 15 คู่วินไปกลับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะ น่าลุ้นอยู่นะคะเนาะ พอลุ้นท่านผู้ชม พอได้ลุ้นได้ค่าปลาทูอยู่ท่านผู้ชม ได้ค่า พอได้ป่นได้ปลาได้ป่นได้ค่าปลาทูอยู่นะคะเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมกะเฮงๆ ปังๆ ซุมื้อ เอา สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ท่านผู้ชม กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ เอา บัดที่นี้มาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ 1 ธันวาล่ะท่านผู้ชม เริ่มเดือนใหม่แล้วกะ จั่งใดกะขอให้เฮงๆ ปังๆ คือเก่านะคะเนาะ เลขเด่นจับวินนะคะ 679 083 679 083 นะคะ เด่น 6 กับ 7 นะคะ วิ่ง 6 รูด 6 นะคะ มื้อวานนี้ 7 มาคักแล้ว มื้อนี้เจาะวิ่ง 6 รูด 6 เด้อค่ะเด้อ 15 คู่วินนะคะ 67 69 60 68 63 79 70 78 73 90 98 93 08 03 และ 83 นะคะ 15 คู่วินเต็มท่านผู้ชม เป็นตาไปไทยบ่ท่านผู้ชม คิดว่ารัฐบาลไทยในนี้ก็ซื้อไว้อยู่เด้ท่านผู้ชม ก็สิมี 60 90 แล้วก็ 03 90 มาไทยแน่แม่เนาะท่านผู้ชม หรือ 65 ก็ได้ท่านผู้ชม เด่น 6 กับ 7 วิ่ง 6 รูด 6 เด่นประจำวันชนกับในสูตรวันนี้นะคะ เด่นประจำวันเด่น 8 กับ 3 เด่น 8 กับ 3 ชนกับในสูตรแอดมินหนูน้อยก็คือ 8 กับ 3 สองตัวนะคะ มื้อนี้วันอาทิตย์บ่ท่านผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์ เบิ้ลบ่น้อท่านผู้ชม เลขรัฐบาลไทยฮานอย ติดเบิ้ล 99 แล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยรัฐบาลไทยติดเบิ้ล 5599 เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันดีดีเด้ท่านผู้ชม เอาเลข 65 ไปเสี่ยงรัฐบาลไทยแหมท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ก็ไปเบิ่งไปคลิปรัฐบาลไทยแอดมินหนูน้อย เอาเลขตัวนี้บ่อั้นท่านผู้ชม บ่อั้นบ่กัน คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อไว้ก็ดีเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยฝันว่าเห็นคนคลอดลูก เคยฝันแบบนี้มันออก 65 ท่านผู้ชม เอามาลองเบิ่งอีกจักตั้งดูท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้หนูน้อยเอาเลข 65 ไปเสี่ยง เลข 65 ไปเสี่ยง หนูน้อยฝัน ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ก็ลองไปหยิบจับไว้เบิ่งท่านผู้ชม 65 56 ไปกลับด้วย แต่ว่าทุกครั้งที่แอดมินหนูน้อยฝันเห็นผู้หญิงออกลูกนะคะเนาะ คลอดลูก หรือว่าเห็นของลับผู้หญิงนั่นท่านผู้ชม ฝันอยู่สองครั้ง มันออก 65 ตรงๆ เด้อท่านผู้ชม 65 ตรงๆ ไปมุดที่ดินไว้โลดท่านผู้ชม บ่กันบ่อั้น หรือว่าท่านใดที่ซื้อลอตเตอรี่ทันตอนนี้ก็ไปซื้อไว้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งท่านผู้ชม รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 เลขท้ายสามตัวก็คือ 065 รางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 รางวัลเลขท้ายสามตัวก็คือ 065 เด้อท่านผู้ชม เมื่อคืนฝันดี ฝันดีแฮงท่านผู้ชม คันฝันแม่นกะสิออก 65 นี่ล่ะท่านผู้ชม เลขบ่คือไผ บ่คือสำนักใดเด้อท่านผู้ชม เป็นเลขฝัน เลขเสี่ยงฝัน เอาต่อมาเป็นหกคู่เด่นเน้นเจาะเนาะค่ะเนาะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ ก็จะมี 60 63 08 03 มื้อนี้สิเจาะออกมาติด 8 กับ 3 เด้อค่ะเด้อ 73 93 เพราะว่าเด่นในสูตรแอดมินหนูน้อยนี่ มันบ่ได้ชนกับเด่นประจำวันแม่นบ่ แอดมินหนูน้อยเจาะ สิเจาะติด 8 กับ 3 เด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอฟซีอย่าสงสัยว่าเด่น 6 กับ 7 แต่ว่าเจาะบ่ติด 6 ติด 7 เนาะ บางท่านเพิ่นสิสงสัยจังซั่นท่านผู้ชม แอดมินมื้อนี้ขอติด 8 กับ 3 เด้อค่ะเด้อ ขอติดกำลังวันท่านผู้ชม แต่ว่าเด่นสองตัวนี้จั่งใดคิดว่าต้องมาแน่นอนหนึ่งตัวหรือสองตัวท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะ 60 63 73 93 08 03 สองคู่วัดใจ 63 และ 03 นะคะ อย่าสงสัยเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเด่นในสูตร ไม่ชนกับเด่นประจำวัน แอดมินหนูน้อยขอเจาะติด 8 กับ 3 เด้อค่ะเด้อ หรือว่าหากท่านใดที่บ่มักแอดมินหนูน้อยเจาะให้ก็เลือกเอาท่านผู้ชมในตาราง มักคู่ใดก็จัดเลยเด้อค่ะเด้อ 15 คู่วินบ่ผิดหวังแน่นอนท่านผู้ชม สำหรับหกคู่เด่นเน้นเจาะนั่นก็เจาะพลาดไม่เข้าสักคู่ก็มีนะคะ บางวัน คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาเป็นชุดสามโตท่านผู้ชม สามตัว 20 คู่ ผู้ใดมักลุ้นมักแทงสามโตกะแคปหน้าจอท่านผู้ชม สามตัว 20 คู่ 679 083 สำหรับท้ายคลิปนี้ ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันนะคะเนาะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับเขาชะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตา เขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก อย่างเช่นปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้แพ็คละ 190 บาทนะคะ ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท กาแฟกล่องละ 260 บาท บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ เอาท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ ก็โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับท่านใดที่สั่งสบู่กับแอดมินหนูน้อยไว้ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีของส่งเด้อค่ะเด้อ ของเบิดท่านผู้ชม รออีกจักคราวเด้อค่ะเด้อ คุณแม่ที่สั่งไว้ก็รอก่อนเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ของบ่ทันมาท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ